สวัสดีค่ะ ที่เห็นนี้นะคะก็เป็นต้นวิสทีเรียนะคะ ที่เป็นดอกสีม่วงๆนะคะ ห้อยระย้า ตอนนี้ ดอกร่วงไปหมดแล้วค่ะ ก็เหลือแต่ใบนะคะ มาแทนที่ ซึ่งใบเขา จะออกมาไวมากนะคะ ตรงบริเวณนี้เรากำลังทำความสะอาดกันอยู่ค่ะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ต่ำนะคะ เวลาฝนตกเนี่ยเขาก็จะพัดใบไม้เนี่ยลงมากองรวมกันหมดเลย สามีก็เลยจะ ตักพวกใบไม้เนี่ยค่ะ ไปใส่ในหลุมที่อยู่ตรงบริเวณป่า แต่มันอยู่นอกรั้วบ้านนะคะ แต่ก็คือบริเวณที่ของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็ตรงเนี่ยค่ะ บริเวณทางเดินขึ้นไปนี้นะคะ ก็จะเป็นหินค่ะ เป็นก้อนๆ ซึ่งเราก็ทำความสะอาดกันนะคะ แล้วก็รวมถึงตรงบริเวณต้นไม้ใหญ่ด้วย แล้วเราก็นำดินนะคะมาถมเอาไว้ตรงบริเวณโคนต้นไม้นะคะ ดินที่ขุดมาเนี่ยนะคะ หลุมตรงนั้นแหละ เราจะเอาใบไม้เนี่ยค่ะ ไปฝังเอาไว้แทน ส่วนทางเดินที่เป็นก้อนหินขึ้นไปเนี่ยนะคะ ตรงบริเวณริมๆเนี่ย เราก็นำดินมาเกลี่ยๆเอาไว้นะคะ แล้วก็โรยเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ป่าค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่ก็โรยเอาไว้อะค่ะ ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร ถ้าขึ้นก็จะสวยค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ สามีก็กำลังจะขนใบไม้นะคะ เอาไปไว้ในหลุมค่ะ รถแทรกเตอร์คันนี้นะคะ ได้มาก็แบบใช้คุ้มจริงๆเลยค่ะ สามีซื้อมาในราคา 10,000 เหรียญค่ะ เพราะว่าคุณลุงที่ขายเนี่ย เขาบอกว่ารถคันนี้ มันเล็กเกินไปสำหรับที่ดินเขาค่ะ เขาเพิ่งซื้อมาใช้ไปไม่กี่ครั้งเองค่ะ แล้วก็อยากได้คันใหม่ก็เลยประกาศขายทางรายการวิทยุท้องถิ่นนะคะ พอดีสามีฟังอยู่ก็เลย โทรไปนัดแล้วก็จัดการซื้อกันมาค่ะ ใช้งานเขาหนักมากเลย มาค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่านะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ เราก็ไป ขุดดินมานะคะ มาถม ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราก็ทำความสะอาดกันเมื่อวานนี้นะคะ ตรงบริเวณนี้ ส่วนบริเวณถัดไปนะคะก็จะเป็นโรงเก็บฟืนค่ะ เนินที่อยู่บริเวณนี้นะคะ เวลาเดินขึ้นมาโอเคนะ แต่เวลาเดินลงนี่กลัวมาก เพราะว่ามันชันค่ะ ตอนมาอยู่ใหม่ๆนี่เราเดินลงไม่ได้เลย แล้วยิ่งพาน้องหมาขึ้นมาเล่นด้วยนะคะ จะแบบกลัวมาก เพราะเขาเคยลากเราลงไปนอนลงไปเลยอะค่ะ ตอนนั้นเจ็บมากๆเลย แบบมันไถไปกับหินกับดินนะคะ ส่วนบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นหลุมที่เราจะเอาใบไม้มาฝังนะคะ เพราะว่าขุดเอาเนื้อดินไปค่ะไปใช้ ดินที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นดินค่อนข้างที่จะเป็นดินทราย ส่วนใบไม้เนี่ยเราก็จะมาหมักๆรวมกันนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขากลายเป็นปุ๋ยไปค่ะ เอาไปไว้ใช้ในสวนนี่นะคะ ไม้ที่เราใช้ไปเนี่ย เยอะมากเลยอะปีเนี้ย แต่ก็ประหยัดไฟได้มากเช่นกันค่ะ เหลือเท่านี้เอง แล้วก็ตรงนั้นหน่อยหนึ่ง ตรงบริเวณโคนต้นไม้นี่นะคะ กะว่าจะเอาไฮเดรนเจียมาปลูกนะคะ เพราะว่าเรามีต้นไฮเดรนเจียอยู่ แล้วก็เขาชอบที่บริเวณที่ร่มนะคะ แล้วก็ชอบแสงแดดตอนเช้า ซึ่งแสงแดดตอนเช้าเนี่ยจะส่องมาบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็ไฮเดรนเจียเนี่ยเราสามารถที่จะปักชำจากยอดเขาอะนะคะ ซึ่งก็ประสบผลสำเร็จดีค่ะ ทุกครั้งที่ทำนะคะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยไปชำเอาไว้อยู่ประมาณ 4-5 ต้นได้ค่ะตรงบริเวณนี้นะคะ ช่วงสิ้นปีเนี่ยนะคะ เราสองคนก็ชอบมานั่งบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ก่อไฟ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยใบไม้เขาจะร่วงหมดใช่ไหมคะ เราก็จะมองเห็นท้องฟ้าด้านบนนะคะ ทะลุไปเลยนะคะ ก็เห็นดวงดาว แล้วก็บรรยากาศก็ดีด้วยค่ะ ส่วนในถุงนี้นะคะ ก็เป็นตั๊กแตนค่ะ ที่เราใช้มือจับเอานะ เพราะว่าเขาจะเกาะบนยอดหญ้าหรือยอดใบไม้เนี่ย เราก็จะรูดใส่ถุงพลาสติกเลยค่ะ ช่วงแรกๆเนี่ยนะคะ สามีก็แหมใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ ดูด แล้วทีนี้มันต้องใช้สายไฟเนี่ยยาวมากค่ะ เวลาจะลากเครื่องไปที่ตามจุดต่างๆนะคะ เราก็เลยบอกว่าไม่ต้องอะ เดี๋ยวเราใช้มือจับเอาก็ได้ สามีก็บอกอุ้ยจะจับได้เหรออะไรเงี้ย แต่ก็คือจับได้ทุกวันนะคะ วันนี้น้อยค่ะ เพราะว่าจับไปแล้วเยอะมาก แล้วเราก็ให้สามีไปปล่อยที่ป่า ที่อื่นนะคะ ขับรถตอนเย็นเนี่ยก็จะจับละแล้วก็มัดใส่ถุงแล้วก็ให้เขาไปปล่อยค่ะ ก่อนจะนำไปปล่อยนะคะ เราก็จะตัดพวก ใบที่เขาเคยแบบชอบมาเกาะนะคะ เราก็เห็นเขากินอยู่เหมือนกันนะ ก็จะใส่ไปในถุงด้วยระหว่างทาง เผื่อแบบ <laughs> เวลาเอาไปปล่อยแล้วเทไปทั้งถุงนะคะ ใบนี้ก็ยังอยู่ เขาก็จะได้มีอาหารกินด้วยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมนะคะ
ไป
แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบาย
ในป่าก็มีอะไรให้กินนั่นแหละ แต่ว่าเรา ไม่แน่ใจ